ฝึกจิตใจให้แกร่ง วิธีทนต่อแรงกดดันในชีวิตประจำวัน เคยรู้สึกไหมว่าชีวิตเต็มไปด้วยแรงกดดัน งานที่เยอะขึ้น ความคาดหวังจากคนรอบข้าง และปัญหาส่วนตัวที่ไม่รู้จบมันไม่ง่ายเลยใช่ไหม ที่จะจัดการกับทุกอย่างโดยไม่ให้ล้มเหลว แต่วันนี้ผมจะพาคุณไปฝึกฝนจิตใจให้แกร่ง เพื่อให้ทนต่อแรงกดดันและกลับมายิ้มได้อีกครั้ง Section หนึ่ง เข้าใจแรงกดดัน แรงกดดันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานการเรียนหรือความสัมพันธ์ทุกคนเจอมันทั้งนั้น ความเข้าใจแรกคือการยอมรับว่าแรงกดดันเป็นเรื่องปกติที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง แต่เราทำให้มันมีประโยชน์ได้ Section สอง การหายใจเพื่อปลดปล่อยความเครียด วิธีหนึ่งที่ง่ายแต่ทรงพลังในการลดแรงกดดัน คือการหายใจลึกๆลองนั่งลงปิดตาหายใจเข้าช้าๆ และนับ หนึ่งถึงสี่ แล้ว หายใจออกช้าๆนับ หนึ่งถึงหก ทำแบบนี้ซ้ำห้ารอบแล้ว คุณจะรู้สึกถึงความสงบที่ค่อยๆกลัว Section สาม การเปลี่ยนมุมมอง อีกหนึ่งวิธีที่มีประสิทธิภาพคือการเปลี่ยนมุมมองต่อแรงกดดัน จากมองว่าเป็นปัญหาลองมองว่าเป็นโอกาสในการเติบโตแทนที่จะคิดว่าทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดขึ้นกับเรา ลองเปลี่ยนเป็น เราจะเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ได้บ้าง วิธีคิดเชิงบวกแบบนี้จะช่วยให้เราจัดการกับแรงกดดันได้ดีกว่า Section สี่ การวางแผนและตั้งเป้าหมายเล็กๆ เสียงบรรยาย แรงกดดันมักจะมาจากความรู้สึกว่า เราต้องทำสิ่งใหญ่ๆให้เสร็จ ลองแบ่งงานเป็นชิ้นเล็กๆ และตั้งเป้าหมายเล็กๆ ที่ทำได้ในทุกวันเมื่อเราทำสำเร็จแต่ละเป้าหมายเล็กๆ เราจะรู้สึกมั่นใจขึ้น และแรงกดดันก็จะลดลง Section ห้า การสร้างความสมดุลในชีวิต เสียงบรรยาย การมีเวลาพักผ่อน และให้รางวัลกับตัวเองเป็นสิ่งสำคัญเพื่อสร้างความสมดุลในชีวิตไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือดูหนังฟังเพลง หรือออกกำลังกายเลือกสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกดี และทำมันอย่างสม่ำเสมอ แรงกดดันไม่ได้เป็นสิ่งที่ต้องกลัว ถ้าเรารู้วิธีจัดการกับมัน แค่เราฝึกฝนจิตใจและพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ก็จะทำให้เราแข็งแกร่ง และพร้อมเผชิญทุกปัญหาอย่าลืมว่าสิ่งสำคัญคือการรักและดูแลตัวเองก่อน ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเคล็ดลับดีๆในการพัฒนาตัวเอง แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไปฝากคอมเมนต์ด้วยครับ